สาวเวียดนามสองคนนี้พวกเธอได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะว่าพวกเธอนั้นอยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทย ซึ่งในวันนี้พวกเธอจะไปที่ไหน และจะทำอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เปิดคลิปมานะคะ พวกเธอทั้งสองคนในตอนนี้ก็ได้อยู่ที่สนามบินในประเทศเวียดนาม ซึ่งพวกเธอกำลังจะไปขึ้นเครื่องบิน เพื่อออกเดินทางไปที่ประเทศไทย พอเข้ามานั่งในเครื่องบินแล้ว เครื่องบินก็ได้ทำการออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ประเทศไทย ในเวลาต่อมา เครื่องบินก็ได้มาลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางออกมาที่หน้าสนามบิน เพื่อมารอรถแท็กซี่ พอรถมาแล้วพวกเธอก็ได้ไปขึ้นรถแท็กซี่ จากนั้นพวกเธอจึงได้ให้คนขับไปส่งพวกเธอที่ถนนแห่งหนึ่ง พอมาถึงแล้วพวกเธอก็ได้ไปซื้อไอศครีม ก่อนที่จะไปนั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้ไปสั่งอาหารมากิน เมื่อกินเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินกันต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับร้านขายขนมเบื้อง พวกเธอก็เลยได้ซื้อมาลองชิมดู พอได้ลองชิมดูแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ต่อมาหลังจากที่เที่ยวชมภายในถนนเส้นนี้เสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปนั่งรถตุ๊กๆ จากนั้นจึงต่อด้วยการนั่งรถแท็กซี่ และก็ได้เดินทางไปหาโรงแรม เพื่อหาที่พัก พอมาถึงโรงแรมแล้ว เธอจึงได้เข้าไปเช็คอิน จากนั้นจึงขึ้นห้องพักของเธอไป ในวันต่อมาหลังจากที่เธอตื่นแล้ว เธอก็ได้ไปแต่งตัว ต่อมาเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอจึงได้ลงมาจากห้องพัก หลังจากนั้นเธอกับเพื่อนของเธอ เลยได้พากันมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในร้านแล้ว พวกเธอก็ได้สั่งเครื่องดื่ม พอได้มาแล้วพวกเธอก็ได้พากันออกมาจากร้าน พอเดินมาได้สักพักหนึ่ง พวกเธอทั้งสองคนก็ได้เห็นกับหม้อขนาดใหญ่ที่กำลังตุ๋นเนื้ออยู่ พวกเธอบอกว่ากลิ่นของมันหอมมาก ต่อมาพวกเธอก็ได้พากันมานั่งกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอพวกเธอได้ลองชิมดู พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆเลย ในเวลาต่อมาพวกเธอก็ได้มาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในห้างแล้ว พวกเธอจึงได้พากันเดินดูสินค้าต่างๆ ภายในห้าง จนมาเจอกับร้านขายขนม เมื่อเธอซื้อมาแล้ว เธอก็ได้ลองชิมดู แล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยดี หลังจากที่เที่ยวชมภายในตลาดเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันออกมาจากห้าง และได้เดินทางกันไปต่อที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่โรงแรม ในเวลาต่อมาหลังจากที่แต่งตัวกันเสร็จแล้ว เธอกับเพื่อนๆจึงได้พากันไปที่ร้านโอมากาเสะแห่งหนึ่ง เมื่อถึงเวลาคิวของพวกเธอแล้ว พวกเธอก็ได้มานั่งกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ในระหว่างนั้น เธอก็ได้ให้ทางร้านเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเพื่อนของเธออีกด้วย ซึ่งเพื่อนของเธอดูดีใจมากๆ ในวันต่อมา เธอก็ได้ออกมาจากห้องพัก จากนั้นเธอจึงมาทานอาหารเช้า ต่อมาเมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันไปที่วัดอรุณ พอมาถึงพวกเธอก็ได้พากันไปเช่าชุดไทย ก่อนที่จะพากันไปเที่ยวชมภายในวัดอรุณ เมื่อเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันออกมาซื้อผลไม้ หลังจากนั้นพวกเธอจึงเดินกันไปต่อเรื่อยๆ ที่ถนนเส้นหนึ่ง จนไปเจอกับร้านขายขนมโตเกียว เธอเลยได้ซื้อมาลองชิมดู เธอบอกว่าขนมโตเกียวมันดูเล็กและน่ารักมาก แต่รสชาติก็อร่อยใช้ได้เลย ต่อมาเพื่อนของเธอก็ได้พาเธอเข้ามาที่ร้านขายเกอร์แห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้เห็นกับลาบูบู และก็กล่องสุ่มตุ๊กตาลาบูบู เธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ แต่ราคามันค่อนข้างแรงไปหน่อย หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้พากันเดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอเข้ามาภายในร้านแล้ว พวกเธอก็ได้พากันมาสั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน พวกเธอบอกว่ามันอร่อยมาก พอทานเสร็จแล้ว พวกเธอก็เลยพากันไปต่อที่ไชน่าทาวน์ พอเข้ามาภายในไชน่าทาวน์แล้ว พวกเธอก็ได้แวะเข้ามาทานอาหาร จากนั้นจึงพากันไปเดินเล่นในไชน่าทาวน์กันต่อ ในเวลาต่อมา พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้นั่งรถแท็กซี่ และได้พากันเดินทางมาที่ตลาดจ๊อดแฟร์ พอมาถึง พวกเธอก็ได้เข้าไปเดินดูสินค้าและอาหารต่างๆ ภายในตลาดแห่งนี้ จนไปเห็นกับร้านขายกุ้งเต้น เมื่อเห็นอย่างนั้นพวกเธอก็ลองซื้อมากินดู พอได้ลองกินดูแล้ว พวกเธอก็บอกว่ารสชาติมันอร่อยดี แต่ก็แปลกมากที่คนไทยกินกุ้งสดๆ แบบนี้ ต่อมาเมื่อเดินมาได้สักพัก พวกเธอก็ได้ไปเจอกับร้านขายแมลงทอด พอเธอได้ลองชิมแมลงทอดดูแล้ว เธอก็บอกว่ารสชาติมันแปลกมาก แต่ก็อร่อยใช้ได้ หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้เข้าไปนั่งกินเล้งแซบกันอย่างเอร็ดอร่อย และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ